ของคนสายตายาวกันดีกว่า เพราะคลิปที่แล้วเราดูสายตาสั้นกันไปแล้วเราก็จะมาดูสายตายาวกัน หากใครที่อยากรู้สายตายาวก็ คือตามนี้เลยนะสายตายาวก็คือแว่นขยายนี่เอง เดี๋ยวจะ บ่งบอกนะ
มาหาเราหน่อยสิ
ฮะ
เราคิดถึงเธออะเราอุตส่าห์เอาเค้กมาให้เธอนะเราไม่กินนะน่ะเขาให้เรามาเราไม่กินน่ะสองคนกับปู่คนละอันน่ะ
อืม เหรอโอเค อ๋อ
เราอุตส่าห์เก็บให้เธอกับต้นข้าวรู้ป่ะ
รู้แล้ว นี่เธอ
ทำไม ฮะ
นี่อันทุกคนเห็นไหมเนี่ย
ไอ้ขนมไอ้นั่นน่ะเขาให้มากิน
คือแว่นของคนสายตายาวนี่
เราเห็นมันชอบกินมันก็ไม่กินก็เก็บมาให้มัน
เห็นไหม สายตายาวก็จะเห็นเป็นภาพเบลอๆอย่างนี้เลย นี่ แว่นของคนสายตายาวเราจะมา ภาพคนก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นี่ เบอร์เบอร์ นี่แหละคือแว่น แว่นของคนสายตายาว
กำลังคิดสนใจเรื่องแว่นตา
นี่ เห็นแว่นสายตายาว นี่ นี่ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ นี่ถ้าเกิดใครสายตายาวและใส่แว่นก็จะได้นะ